สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะเจอกันในเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักค่ะมีความชื่นชมยินดีและเบิกบานใจกันขนาดไหนนะคะพี่น้องที่รักค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าความสว่างบนโลกใบนี้มาจากไหนและความชื่นบานใจเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกวันนี้ถ้าหากว่าเราพูดถึงนะคะจิตใจของมนุษย์ทุกคนนะคะหลายๆคนคงทราบใช่ไหมคะว่าอัตราการที่ผู้คนป่วยนะคะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรควิตกกังวลมีมากขึ้นนะคะและมิหนำซ้ำนะคะหลายๆคนหาทางออกด้วยการที่ใช้ยาทำให้สติคลั่งนะคะและมีข่าวมากมายในหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาดูความชื่นชมยินดีในพระเจ้ากันนะคะซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามแต่ว่าเป็นความจริงที่ปรากฏในพระวจนะของเรามาฟังกันค่ะ ในพระธรรมสดุดีบทที่97ข้อที่11และข้อที่12กล่าวไว้ดังนี้คือความสว่างถูกหว่านแก่คนชอบธรรม และความชื่นบานถูกหว่านแก่คนใจเที่ยงธรรม ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรมจงยินดีในพระยาเวห์และจงยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพระเจ้าบอกกับเราไว้ว่าความสว่างนะคะถูกหว่านให้กับคนชอบธรรมค่ะ และความชื่นบานถูกหว่านให้แก่ใจคนที่เที่ยงธรรมขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นพระธรรมที่มาจากพระคัมภีร์เรียกว่าพันธสัญญาบทเก่านะคะหากว่าเราสามารถประยุกต์เป็นพระธรรมบทใหม่นั่นก็คือผู้ที่อยู่ในพระเจ้าผู้ที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วเป็นผู้ที่มอบความชอบธรรมให้กับเราคนคนนั้นก็จะมีจิตใจที่เราเรียกว่าชื่นบานเบิกบานยินดีนะคะพี่น้องที่รักคะพี่น้องเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่พระองค์ได้หว่านความชอบธรรมและพระองค์ได้ให้ความสว่างในชีวิตของพี่น้องทุกคนนะคะให้ฉายแสงและให้เดินในความสว่างนั้นในข้อที่12กล่าวไว้ดังนี้ก็คือท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรมจงยินดีในพระยาเวห์ค่ะพระองค์เป็นผู้ที่มอบความชอบธรรมให้กับเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องทุกคนนะคะสามารถชื่นชมยินดีในพระองค์และเราสามารถยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ได้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะที่หัวใจของเรานะคะได้ถูกหว่านไว้ด้วยความสว่างของพระเจ้าหัวใจของเรามีความชอบธรรมมีความเที่ยงธรรมของพระองค์และพระองค์ได้มอบความชื่นชมยินดีให้กับหัวใจของเราดังนั้นวันนี้นะคะเรานั่งอยู่ตรงนี้เราอยู่ที่นี่นะคะเราจึงสามารถยกย่องพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้พี่น้องที่รักคะในทุกวันนี้นะคะที่พึ่งทางใจไม่ได้มีอยู่มากมายนะคะบนโลกของเราใบนี้นะคะไม่มีสิ่งใดที่จะเที่ยงธรรมและบริสุทธิ์และสามารถที่เราจะเอาใจของเราวางบนนั้นได้นอกจากความรักของพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะได้มอบแสงสว่างหว่านในจิตใจของทุกคนแล้วนะคะและนั่นก็คือเราเป็นผู้ที่ มีความสว่างของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ได้มอบความชอบธรรมให้กับเรา ดังนั้นความชื่นบานและความเบิกบานยินดีใจของเราไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นยุคสุดท้ายที่จะมาความยากลำบากที่เกิดขึ้นโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดหรือภาวะเศรษฐกิจสังคมที่แย่ลงไปทุกทีนะคะเพราะความเบิกบานใจและชื่นชมยินดีของทุกท่านนะคะอยู่ในองค์พระยาเวห์ค่ะอยู่ในองค์พระเจ้าของเราที่บริสุทธิ์ที่เที่ยงธรรมที่เหมือนเดิมและรักเรามากนะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ